เดี๋ยวมื้อนี้สิมาซื้อมีดมาใหม่ จากซื้อมีดมาใหม่ จะมา หญ้ามันหกบ่ หญ้าหกพี่น้อง ใช้ดีนะ นี่ ซื้อมีดมาใหม่ นี่ เรียกว่า มีดเคียวแมงกานีส ใช้ดีนะครับ จับกระชับมือ ซื้อมาสองอัน สองอันนี้ 140 จะไปถาง ลองไปฟันมันคมส่ำใดนะ ตามมา